สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 23-29 มกราคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ โดยรวมเกี่ยวกับเรื่องของอำนาจ โชคลาภนะคะ การดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดความร่ำรวย หรือเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่ง เรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้จะมีมุมมองไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะชาวกรกฎจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วทันใจ ทั้งนี้ก็จะมีบริวารนะคะให้โชค หรือว่ามี ความเรียบร้อยนะคะ มี การร่วมมือร่วมใจพร้อมรับฟัง พร้อมช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ดึงดูดความร่ำรวยนะคะ อาจจะมีโชคลาภฟุกๆเกิดขึ้น หรือเกี่ยวกับเงินก้อนเงินมรดกหรือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะได้ซื้อของให้ตัวเอง รวมทั้งซื้อของขวัญของฝากที่มีมูลค่านะคะ ใครที่อยากมีบ้านมีรถ สัปดาห์นี้ก็ลองคิดนะคะ ลอง วิเคราะห์ดูนะคะ เกี่ยวกับสภาพคล่อง แล้วก็สามารถซื้อหาจัดการได้ ในเรื่องของสุขภาพ อาจจะมีเรื่องเครียดนะคะ เรื่องเงินเงินทองทองบ้างนะคะ หรือว่าการทำงานที่คุณค่อนข้าง จะต้องดูแลหรือว่าเป็นผู้นำอยู่ หรือต้องรับภาระอยู่นะคะ ก็ต้องปล่อยวางผ่อนคลาย แล้วก็พักผ่อนให้มาก ทานอาหารให้ครบนะคะ ในเรื่องของคนโสดก็มีโอกาสพบเนื้อคู่สูงนะคะ หรือว่าพบรักที่ถูกใจ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ หรือใครที่ยังโสดก็เหมาะกับการดูแลตัวเองนะคะ ก็จะดึงดูดรักครั้งใหม่เข้ามา ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มีโชคลาภร่วมกันนะคะ ครอบครัวมีความสุขสมหวัง อาจจะมีการซื้อของชิ้นใหญ่เข้าบ้านนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็โดดเด่นในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ